ฟินแลนด์เป็นกลิ่นสไตล์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยาดมกลิ่นสไตล์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ย้ำชัดเจน เบสบ้างไงบ้างข่าววันนี้ นักมีแต่หัวอะไรพี่น้อง หัวงางะหัวกากากอยู่ไม่เข้าใจปะนะ เออ ฟินแหงดมแล้วรวยพู สวมเสื้อหรอ
ใช่จ้ะ
ลองดูสิมันจะเข้ากันไหม
เขาจ้ะ
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ สาวยโสอยู่ เห็นพี่น้องเสริมกาวก่อน มันเป็นตัวนะเป็นตัวเล็กตัวไหนลองบอก
ใช่เป็นขอบ
เธอจะรักหรือ ไม่
ไม่ไม่ไม่
อะไร
ไม่ชิน
มันเป็นมันเป็นมันเป็นน้อยๆตรงนี้เนาะ มันเป็นหดลง รอไหม FC คนรอคนนี้ เป็นคนศรีธัญญานะจ๊ะ แม่บอกแม่
ไม่รู้ใส่กางเกง
ตัวนี้เขาเอาเข้าไปศึกษาเกี่ยวกับที่เธอหนึ่งที่แม่ลำไยอ่ะตัวนี้บอก เธอจะรักหรือไม่ ได้แต่ทอดใจ คิดติดตรองอยู่นะแม่นั่งรอเป็นเสียงจริงก่อน มันต้องมีคนอะไร
ฟินแฮง อยากไปผับบอร์ต้องมีงบเท่าไหร่จริงๆไม่แพงอย่างที่คิดนะคะมาได้ ราคาเครื่องดื่มก็เป็นราคาปกติค่ะมาได้เลย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ น้องเบสน่ารักมากทุกคนทำงานเป็นกันเองวันไปถ่ายงานก็น่ารักมากๆพูดคุยกับทีมงาน วันก่อนยังแม่หนูอยากได้รูปแล้วส่งรูปให้หน่อยค่ะอะไรเงี้ยค่ะ
ได้ไหมแม่
ได้นี่เดี๋ยวลองส่องกระจกดู
ส่งนี่ไง FC ดู อุ้ยกางเกง
ยุบจับจริงไหม บนเวทีก็จะเหลี่ยมยุบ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 ไปด้วยกัน
เสือมันเป็นอะไรอยู่เว้ย
เคียงเสือมันบอก
เพราะมันเป็น
แม่ดูในรถ
หรือว่ายังไง อีกตัวหนึ่งแม่ทำไมไม่เป็นไง แต่มันก็ได้แต่ว่ามันเป็น โอปป้าเสื้อตัวนี้ไปกับกำลังคิดอยู่ว่ามันเล็กบ่
เล็กอยู่
หรือมันเป็นทรงนี้
แต่มันก็เป็นทรงทรงเสื้อนี่แหละ แต่ว่าได้ไหมก็ได้เลย
ปกมันกว้าง เสื้อสวยเสื้อสวย เสื้อสวยตัวเล็กเสื้อสวยเสื้อขาวจะเข้า มันมีเสื้ออะไรบ้างอ่ะ มันมีเสื้อเพื่อตัวนี้ส่วนนี้อยู่มั้ง
เดี๋ยวแม่ไปดูแจ็คเก็ตตัวอื่นข้างอยู่ข้างล่างแป๊บนึงแล้วที่อยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ มันจะขายของรอ Hi everybody I'm อยู่ใน หัวใจ ได้ จะรอ ขออนุญาตชาร์จแบต เสื้อสวยแค่งอนแล้วหรอผมรู้สึกมันเป็นกล่องผมรู้สึกว่ามันมันไม่สง่า มันเลยดูไม่มั่นใจเท่าไหร่นะชุดเนี้ย จริงๆมันรู้สึกแปลกๆ บ่มักเสื้อตัวนี้เว้ย นี่น้อง มันแต่เยอะแล้วมันบอก มันบอกหง มันบอกคือหมาดิ เดี๋ยวรออีกตัวหนึงก่อนตัวนี้ยังยังงงอยู่กับเสื้อตัวนี้ มันบอกงงบอกงงอยู่นี่เนาะ หรอ ไอ้ชีก็งงไหมผมงงกับเสื้อนิดนึง เราจะไปเล่นกล้ามนะครับเราจะไปเล่นเราจะไปเล่น <coughs> ขอเวลา ปีหน้า ไม่มีเวลาจริงๆเพราะว่าเวลาการอะไรเงี้ยมันต้องแบบ พักผ่อนด้วยอะไรเงี้ยแล้วเรื่องอะไรพักผ่อนเราไม่ค่อยมีแล้วเราก็เลยออกกำลังกายไม่ได้ถ้าออกกำลังกายได้นะบอกเลย ชอบกางเกงน้องเสื้อไม่เข้ากันจริงๆผมผมก็คิดไม่เข้ามันไม่ใช่ผมมันสวยอยู่แล้วมันยังไม่ใช่เพื่อนฟินแลนด์ มันสวยอยู่แล้วมันมันมันยังไม่ใช่เพื่อนฟินแลนด์แต่ว่าอย่างนี้โอเคแล้ว แต่ว่าต้องมีอะไรมาคุมอีกที่มันอีกแบบหนึ่ง โอโอฮะโอฮะโอฮะโอ จะไปญี่ปุ่นเดือนไหน อ๋อ <laughs> เอฟ ซี มันจำแต่เขาก็จำกันแบบ มันไม่จึ้งเนาะอืมมันไม่จึ้งแหม แม่นอีดีมันจึ้งอีดีแล้ว เจ็ดสิบเก้าบาท ผ่านฉลุยเจ็ดสิบเก้าบาทผ่านฉลุย กด สี่พันแปดร้อย ท่านกดติดตามพี่มาพี่เรียนหรือยังครับอย่าลืมกดติดตามผมไว้นะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะพลาดการติดตามแล้วคุณจะเสียใจในสิ่งที่ผม พาคุณสนุก กดติดตามกดติดตามกดติดตามเร็ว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  เอออะไรอย่างนี้ดูสิ
ไม่ว่าใส่ตัวนี้ก็ได้จะเป็นคอนเซ็ปต์เดิม อันนี้เขาเป็นคอนเซ็ปต์ใหม่กับตัวนี้กับตัวนี้
เนื้อดำดีฉันกำลังมองฉันชอบดำ
ดำหน่อยดำใช่ไหม
นั่นแหละเลี่ยมเลี่ยมนี่แหละ
ได้แต่กินก็เรียบมากแต่ว่า
เอามาลองสุกก่อน
ลองก่อนก็ได้ค่ะ
สวัสดีนะครับ แม่ เห็นไหมล่ะ อ่าอ่าอ่า
ช่วงไหล่มันได้ไงไหล่มันยก
เออเมื่อกี้มันเมื่อกี้มันเห็นฉันอองจองเมฉันเลย
ใช่ ไม่ว่าควรที่จะเป็น
มันคือบทที่จากอินเดียล่ะเอาไปที่ไหนฉันซะเอาบอกแล้ว
ไอ้นั่น
สกายเออเอาบอกแล้ว
มันเป็นคอนเซ็ปต์
บริโภคบริจาคสัตว์
โอเค
อย่างนี้ได้ไหมครับอย่างนี้หรอไหมครับทุกคน อันนี้ได้ไหมเฮ้เฮ้เฮ้ สอยได้มั้ยพี่น้องเออ ถ้าเกิดอันนี้สมมติทำไมถึงยืดเพราะว่าเราใส่รองเท้าจริงจะขึ้นมาอีก ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวที่มันสวยเด่น สุดงามโอเคยัง โอเคยังโอเค
กี่โมงแล้วมาลูก
สามทุ่ม สามทุ่มครึ่งให้บอกเล่น
ใช่
แต่ว่ากว่าฉันจะขึ้นก็อีก
บอกน่าจะขึ้นสี่ทุ่มครึ่ง
ประมาณนั้นสามทุ่มครึ่งค่อยออกก็ได้
ได้ค่ะ อีกครึ่งชั่วโมง
จะได้แบบ ได้ไหมฮะ
กางเกงลูกบอสอยู่ไหนจ๊ะ อ๋อ
พาสนั่น
พาส พาสเหรอ
ได้แต่รอแต่รอแล้วอีกเมื่อไร
ใส่
โอเคยังโอเคแล้วนะครับ กดติดตามผมไปเด้อเปิดวง วันที่แปดครับ เปิดวงเบสมาไหมไม่บอกเซอร์ไพรส์ บอบอกพี่น้อง จะมาบอกจ้อๆเอา บอกไม่ได้ ความลับแห่งสวรรค์
ถุงนั้นยังไม่มา
เอาสร้อย เบสที่ให้เอาใส่ไปแล้วหมูว่างอยู่บ้านสร้อยลุยนะ สร้อยลุยวิสตอง อย่างนี้ งานบอสขึ้นสามทุ่มครึ่งหรือเปล่าใช่ครับ สามทุ่มครึ่งขึ้นเวที ทำไมรู้อ๋อเขาโพส โอ้ยอยากดมอย่าดมจัง
ไม่ใช่ยาดม
เด้งดึงดึงเด้งดึงดึงมาให้เห็นดีดี บล็อกจนเหนื่อย อยากดมยายาดมที่ดียาดมฟินแฮงยาดมผู้บ้านฟินแลนด์ดมแล้วไม่เขียวแน่นอน อย่าไปดมผิดอันนะ ดมอย่าดมผิดแล้วระวังนะ ระวังกระบูนขึ้นนะ ดมไปดมมาแล้วเขียวขึ้นโกกขึ้นนะ อันนี้ดมแล้วมีสติสตางค์นะนี่ ไปดมมั่วซั่วไม่ได้นะ ดมไปดมมาแล้ว อ้อแตกนะ ไม่ใช่ดมแล้วแบบตบปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ใช่นะอันนั้นมัน อันตราย
โอ๊ยเจ็บ โทษค่ะ
หัวแม่บัง อาบัง อาบังแซมแซมมี่การยางอย่างหัวล่ะ หัวสิตาย
เรียกหน่อยกันหน่อยเนาะ
อืม มันบ่ดีนะโอ้ยมันนี้เสียงพี่น้องอาจจะอาจจะคล้ายคำเรื่องมันนี้ น้องบอกด้วยความห่วงใย คงบ่มีภัย หากเอ่ยสัมผัวกับลูกเอ่ยแล้ว หูโตอยู่นะบ่ต้องทักมามันบ่แม่นแน่ เสียงแฮร์ส
เสียงแฮฟ
อยากได้กระปุกใหญ่เหมือนบอส อืม พยายาม พยายามอยู่นะครับ พยายามทุกทีทุกทีที่ทำให้เธอมารักฉัน
เชื่อไหมว่าแม่ถามวงนี้ด้วย
คอกเหรอ
แต่ว่า
อีเบอร์เดอร์มั่มเหรอ
ใช่ค่ะ
เพลงนี้ชื่ออะไรแม่อีกไกลเหรอ
ไกลแค่ไหนคือใกล้
ฟังเพลงนี้ดีกว่า